สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ พามาดูนะครับ แปลงข้างถนนนะ ถนนเนี่ยเป็นเส้น ใครจะไปกำแพงเพชรใครจะไปพิจิตรเนี่ยต้องผ่านเส้นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปปกสูงทางนู้นนะ นะครับ มันจะอ้อมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาให้ดูนะครับ ผมดูพยากรณ์อากาศมันก็ไม่มีนะครับ ในโทรศัพท์อ่ะเนี่ยดูในแอปนะมันไม่มีนะเนี่ย ฝนตกเยอะนะครับ เมื่อคืนนะ เราไม่รู้นะครับว่า มันจะตกไม่ตกนะครับ อันนี้มันดีนะที่มันไม่มีลมนะครับ เนี่ยตกเยอะนะ พอได้อยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันมาจริงๆเนี่ย มันจะมีลมมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นพายุเข้าอ่ะ รับรองครับ ไม่เหลือนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ก็ ลงค่อนข้างยากนะครับ วันนี้มาให้ดูนะครับข้าวโพดที่ค่อนข้างจะ ไปทางแกนนะครับ ข้าวโพดแกนนะ แล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ข้าวโพดแปลงเนี้ยมันแกนเพราะอะไรนะครับข้าวโพดเนี่ย แล้วก็ข้าวโพดที่ไม่แกนนะครับ มันจะอยู่หน้ารถเลยไปตรงนู้นนะครับ นั่นคือเราเราให้น้ำได้เราให้น้ำตามตรงเวลานะครับ เนี่ยผมถึงจะบอกว่าข้าวโพดเนี่ยเตี้ยมากเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เตี้ยเพราะว่าปุ๋ยหรืออะไรนะครับ มันแกนนะครับ ก็คือผมให้น้ำช้าไปนะครับ มาให้น้ำอีกทีหนึ่งสามสิบห้าวันนะครับ จริงๆมันต้องไม่เกินสามสิบวันนะเนี่ย มาดูนะครับว่าให้น้ำเกินอ่าให้น้ำเลยระยะไปห้าวันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย ฝักก็ค่อนข้างเล็กนะครับ เนี่ย นี่ถ้าผมสตาร์ท ช้าอีกกว่านั้นนะครับ คือเราต้องถ่ายทำใหม่นะครับ ต้นมันจะเหลืองแกนไปเลยนะครับ ถ้าเราถ้าผมอัดปุ๋ยไม่ทันเนี่ย นะครับ นี่ต้องอัดปุ๋ยเยอะกว่าปกตินะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ทั้งทั้งหมดเลยนะครับ เราเดินไปดูนะครับ ก็ถ้าภาพสั่นๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายด้วยมือนี่แหละ นะ นะครับมันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ แปลงนี้มันไม่ได้แต่งต้นนะครับ แปลงนี้ไม่แต่งต้นนะ แปลงนี้มีแปดไร่นะครับ เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าแปดไร่ไม่แต่งต้น แล้วก็แกนๆหน่อยเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ข้างบนมันจะเป็น ห้าไร่ครึ่งน่าจะได้นะครับห้าไร่สองงานนะครับ เดี๋ยว ไปดูนะครับข้าวโพด เนี่ย ฝักก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะใหญ่อีกกว่านี้หน่อยนึงนะครับ อ่ะดูหญ้านะครับ ข้างในนะ หญ้าต้องไม่มีนะครับ หญ้าไม่มีนะ นะครับ ต้องหญ้าต้องไม่มีอย่างนี้นะครับแต่คุณเห็นข้างนอกเนี่ยมันได้น้ำกว่าเขาแล้วได้แสงนะครับ มันไม่มีอะไรมากี่มันมันก็ขึ้นตามปกตินะครับอันนี้ผมตัดไปแล้วนะตัดหญ้าแล้วก็ฉีดยานะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ข้างในโน้นนะ นะครับ คือข้าวโพดเนี่ย ถ้ามันได้แกนแล้วนะครับ มันจะกู่ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยต้นมันจะออกเหลืองๆนะครับเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ออกเหลืองๆนะครับ ตัวนู้นเขียวนะครับ สีออกใบต้องอ่อนอะนะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าแกนนะครับ สตาร์ทช้านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงนู้นนะครับว่าทำไมถึง มาให้ดูนะครับ เหตุผลที่มันแกนเนี่ยเพราะผมให้น้ำช้าสตาร์ทช้านะครับ เอาแต่ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำท่วมนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ น้ำมันท่วมมันนะครับก็คือ ตรงกลางไร่เนี่ยมันมีเนินนะครับมันมีเนินนะครับผมให้น้ำแค่ตรงนี้นะตรงหัวไร่นะครับ กว่าเขาจะ น้ำเนี่ย จะไปข้างท้ายนะครับมันก็ต้องเออก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยไปนะครับ คือต้องกล่าวก่อนพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่เช่านะครับนี่ก็รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เขาก็จะเอาคืนแล้วนะ นะครับ ก็เลยไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะครับ เนี่ยถ้าข้าวโพดแกนเนี่ย ฝักอยู่ระดับหัวเข่านะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวไปดูข้าวโพดนะครับที่ได้ระยะนะครับมันจะ เป็นยังไงนะครับกำลังออกฝักเลยนะครับ กำลังเข้าเม็ดนะยังไม่ได้เข้านะครับ ฝักกำลังกำลังสร้างฝักนะครับ เนี่ยมันก็จะสีเหลืองๆต้องอ่อนนี่เห็นไหมครับนี่ครับคือข้าวโพดแกนนะ นะครับ คือข้าวโพดที่ไม่ดีนะครับ ฝักมันจะเล็กนะครับเม็ดมันจะเล็กนะครับ มันไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยผมก็จะมีสองฝั่งนะครับอันนี้จะเป็นบ่อนะแน่นอนนะครับ มันเป็นบ่อนะครับ เนี่ยน้ำมันท่วมนะครับมันก็จะเหลืองๆเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่น้ำมันไม่ท่วมนะครับ เนี่ยเขียวเห็นไหม ทางที่ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะครับ เนี่ย ยาวไปนู่นนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายแค่ตรงนี้นะ เนี่ยมาให้ดูนะครับข้าวโพดที่มันสมบูรณ์นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยข้าวโพดตอนที่เขากำลังออกฝักเนี่ยอย่างนี้อย่างเงี้ยนะครับ ไหมยังไม่แห้งนะ อันนี้คือไหมนะครับ ไหมนะ นะครับ ไหมตัวเนี้ย เวลาเรา ฝักเขาเนี่ยเริ่มโผล่นะครับ เราห้ามขาดน้ำนะครับ ความใหญ่ความยาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งแต่เห็นฝักเริ่มโผล่อย่างเงี้ย อย่าให้ขาดน้ำนะครับ เวลา เวลาเขาก่อนจะออกฝักเนี่ย มันก็ยังปล่อยแห้งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นฝักแล้วเนี่ย อย่าให้ขาดน้ำนะครับ ความยาวความใหญ่ของฝักนะครับ อยู่ที่น้ำนะครับ ถึงเรา ทำต้นมาดีเรา ใส่ปุ๋ยนะครับ ตามกำหนด แต่ถ้าเกิดว่าเราประขาดน้ำตอนที่มันออกฝักอะไม่ได้นะครับ จนกว่ามันจะเข้าเม็ดนะครับ จนกว่าจะแห้งนะครับ เนี่ย แล้วก็ไหมยังสดอยู่อย่างเงี้ย อย่าไปฉีดยานะครับ เลิกฉีดยานะครับ ไม่งั้น ต้นข้าวโพดจะผสมเกสรไม่เต็มที่นะครับ นะ จะมีโอกาสฟันหลอได้นะครับ เม็ดไม่เต็มฝักนะครับ เนี่ยแปลงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือให้น้ำตามกำหนดนะ อันนู้นก็จะแกนๆหน่อยนะครับ เนี่ยมาดูครับ เดี๋ยวโดยรวมเนี่ยจะได้ ไล่ละเกวียนไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ความสูงเนี่ยมันไม่ มันไม่สูงนะครับ เนี่ยต้นก็ ผมสูงร้อยหกสิบอ่ะ ผมยื่นมือไปมือผมสูง สูงเท่าพอกันเลยครับ ปลายกับปลาย ปลายดอกตัวบนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนู้นอีก เนี่ยเขากำลังออกนะครับ กำลังออกนะ อย่าให้ขาดน้ำนะครับ ปุ๋ยฮอร์โมนตอนนี้ไม่ต้องการแล้วนะ ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ ถึงมันจะแกนนะออกเหลืองๆอ่ะ มันไม่รับแล้วนะครับ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมากลับอีกแล้วนะครับ คุณต้องทำที่ คุณต้องทำให้มันดีตั้งแต่ทีแรกนะครับ เอ่อ เอาขวดน้ำมา มาวัดดีกว่านะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ฝักที่เขาดีๆนะครับ เนี่ย อันนี้ฝักนะครับ ให้ดูความยาวนะครับ อันนี้เป็นน้ำขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำตาเพชรเนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าคุณทำทั้งไร่เนี่ย ได้เท่าขวดน้ำนี่นะครับ แกะฝักออกมานะ ได้เท่าขวดน้ำเนี่ย ผมว่ามันต้องได้สองตันขึ้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไม่ให้ดูฝักนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้เข้าเม็ดนะครับกำลังเข้าเม็ดนะครับ ผมต้องบอกว่าความใหญ่ความยาว สำคัญนะครับ อยู่ที่การให้น้ำนะครับ ว่ามันจะยืดมากได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ความอวบนะครับ ยาวเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปริมาณเนปริมาณเม็ดความอวบเต็มไม่เต็มนะครับ อยู่ที่ปุ๋ยนะครับ อยู่ที่ปุ๋ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณอัดมาดีอะไรมาดีเนี่ย ถ้าเกิดคุณปล่อยให้ขาดน้ำอ่ะ ฝักมันจะสั้นนะครับ ฝักสั้นแต่ว่าฝักอวบนะครับ มันจะประมาณนั้นนะ ก็ไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้นะครับ มาให้ดู โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ